สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างกันค่ะ วันนี้นะคะเรามากับเมนูโคโรเกะปูอัดค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะที่เด็กๆชอบรับประทานมากๆเลยนะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำไม่นานนะคะแป๊บเดียวแล้วก็อร่อยด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในการทำโคโรเกะปูอัดของเราในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบก็จะประกอบไปด้วยมันฝรั่งค่ะ อันนี้เป็นมันฝรั่งที่เราต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอามาบดนะ เราใช้ทั้งหมด หนึ่ง ลูกใหญ่ๆ หรือว่าน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ กรัมประมาณนี้นะคะ มีปูอัดค่ะ อันนี้เราใส่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แป้งทอดกรอบค่ะ อันนี้เอาไว้สำหรับคลุกทอดแล้วนะ มีแป้งทอดกรอบ ไข่ไก่ แล้วก็เกล็ดขนมปัง อันนี้กะเอาได้เลยนะคะ แล้วก็มีเกลือกับพริกไทย อันนี้ก็กะเอาเหมือนกันในส่วนของรสชาตินะคะ วัตถุดิบหลักๆก็มีประมาณนี้แหละค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มด้วยการบดมันฝรั่งกันก่อนนะ มันฝรั่งเนี่ยนะ ถ้าเราต้มหรือว่านึ่งจนสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะบดง่ายมากๆเลยนะ แล้วก็ถ้าเราบดตอนที่เขากำลังร้อนๆเนี่ย ก็จะบดง่ายเช่นกันนะบดนิดหน่อยนะคะ เขาก็จะมีความเข้ากันแบบนี้นะคะ มีความละเอียดขึ้นมาแล้วนะคะ ความละเอียดแล้วแต่เรา บางคนชอบให้มีความเป็นแบบเนื้อมันอยู่บ้าง หรือว่าบางคนชอบแบบเนื้อเนียนเลย อันนี้แล้วแต่สะดวก ของเราก็คือมีเนื้อมันปนอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้ชิ้นใหญ่ก็ใช้ได้แบบนี้นะ พักเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาหั่นตัวปูอัดกันก่อนนะคะ ปูอัดเนี่ยนะคะ เราก็จะหั่นเขาเป็นท่อนเล็กๆหน่อยนะคะ มันจะได้ผสมได้ง่ายนะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เอาใส่ลงไปในมันฝรั่งที่เราบดเอาไว้ได้เลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วเราก็ใช้ส้อมเนี่ยแหละค่ะ บดให้ตัวปูอัดเนี่ยมันเข้ากันกับมันฝรั่งนะคะจริงๆแล้วโคโรเกะเนี่ยเพื่อนๆ บางคนเขาก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปด้วยนะคะ มันก็ใส่ได้หมดอะ อยากใส่ผักอะไรก็ได้นะ บางคนจะใส่ข้าวโพดก็ยังได้เลยอะ มันแล้วแต่เรานะคะว่าเราอยากใส่อะไรบ้างนะ แต่สำหรับเราวันนี้ขอเป็นแบบวัตถุดิบน้อยๆเลย ก็มีแค่ปูอัดกับมันแค่นั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปรุงรสชาติด้วยเกลือกับพริกไทยเอา พอเราคนจนเขาผสมเข้ากันแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราชิมรสชาติก่อน เพราะว่าปูอัดแต่ละรสชาติแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันรสชาติต่างกันนะคะ บางยี่ห้อเค็ม บางยี่ห้อหวานนะ เพราะฉะนั้นเราต้องชิมก่อน พอชิมแล้วได้รสชาติแล้วเนี่ยเราก็มาปรุงรสชาติด้วยเกลือกับพริกไทยกันนะคะ ก็ค่อยๆปรุงแล้วก็ค่อยๆชิมได้ อย่าใจร้อนลงไปรวดเดียวนะคะ เดี๋ยวพอเค็มเกินแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วนะ นะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดหน่อย แล้วก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ เหมือนเดิม ตอนนี้นะคะสำหรับเรารู้สึกว่ารสชาติโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราเอาเขาไปปั้นเพื่อเตรียมเอาไปชุบพวกเกล็ดขนมปังพวกแป้งทอดกันค่ะ ในส่วนของการขึ้นรูปโคโรเกะของเรานะคะ ถ้าหากว่าเราอยากได้ขนาดชิ้นที่มันเท่ากันเป๊ะๆ ให้ใช้สกู๊ปตักไอติมแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีใช้มือกะเอาได้เลย หรือว่าจะเอาไปชั่งน้ำหนักแต่ละก้อนก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้สกู๊ปเนี่ยมันก็จะขนาดพอๆกันทุกๆชิ้นนะคะ ขนาดพอดีกันนะ เนี่ยนะคะ พอเรากดออกมาก็จะได้ชิ้นประมาณนี้นะ ความใหญ่ความเล็กของชิ้นก็แล้วแต่เพื่อนๆนั่นแหละว่าอยากได้ขนาดไหนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กดจนหมดแล้วนะคะ เราได้ทั้งหมดประมาณ เก้า ก้อนแบบนี้นะคะ ถ้าก้อนเล็กก็สามารถแบ่งเป็น สิบ สิบสอง ได้นะ ของเราขนาดค่อนข้าง เรียกว่าค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากเกินไปกำลังดีนะ หนึ่งก้อนกินได้ประมาณ สองถึงสาม คำก็น่าจะหมดนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะเอาเขามาปั้นให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็แบนนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปชุบแบบพวกแป้งทอดกรอบไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังนะคะ ปั้นให้เป็นลักษณะประมาณนี้นะพอเราปั้นได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาเตรียมตัวแป้งไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังนะคะ ซึ่งวิธีการก็ง่ายมาก เราจะเริ่มที่การเอาตัวก้อนมันของเราเนี่ยนะคะ มาคลุกกับแป้งทอดกรอบเป็นอย่างแรกนะคะ คลุกให้ทั่วแบบนี้นะคะ แล้วก็เคาะๆออกนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไปชุบไข่แบบนี้ ชุบไข่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขามาคลุกกับเกล็ดขนมปังค่ะ เนี่ยนะคะ คลุกให้ทั่วนะเพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ทำแบบนี้ให้ครบทุกชิ้นที่เรามีเลยนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเขาที่เราคลุกแป้ง คลุกเกล็ดขนมปัง ชุบไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แบบนี้ อันนี้ทำได้เก้าชิ้นใช่ไหม เราจะแบ่งเอาไปทอดประมาณสามชิ้นนะคะ เพราะว่า อันนี้เนี่ยใกล้มื้ออาหารถัดไปแล้วนะคะ ถ้าทอดทั้งหมดเลย เดี๋ยวมันจะกินไม่หมด มันจะเยอะเกินไปนะคะ ส่วนที่เอาไปทอดก็สามชิ้น แล้วก็ส่วนที่เหลืออยู่เราสามารถเก็บเข้าตู้เย็นได้นะคะ เก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะ เพื่อนๆ เอ่อ ฟรีซเขาเอาไว้เนี่ย จริงๆไม่อยากให้เก็บนานเกินสามวันนะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม แต่จริงๆมันก็เก็บได้ประมาณห้าวันอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้นะคะ แต่ทางที่ดีก็คือสามวัน ก็พยายามทยอยกินให้หมดได้แล้วนะคะ เป็นอาหารว่างอาหารเช้าแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราเอาส่วนที่เหลือไปเก็บ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทอดส่วนที่เราแบ่งเอาไว้กันค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งกระทะนะคะ เราก็ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไปนะ ถ้าอยากทอดให้มันสวยๆ ก็ใส่น้ำมันให้เยอะนิดนึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะตั้งไฟด้วยไฟกลางที่ค่อนมาทางไฟอ่อน อย่าใช้ไฟแรง เดี๋ยวขนมปังอ่ะมันจะไหม้ได้ง่าย ตัวเกล็ดขนมปังอ่ะนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่ตัวโคร็อกเกะของเราลงไปได้เลย แล้วก็ทอดเขาไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าสีของเกล็ดขนมปังเนี่ยจะเป็นสีเหลืองทองสวยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทอดจนเป็นสีเหลืองทองสวยทั้งสองด้านแล้วนะคะ เมื่อได้สีที่แบบสวยแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ เราก็สามารถตักขึ้นแล้วก็สะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของโคร็อกเกะปูอัดของเราในวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยใช้ระยะเวลาในการทำแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ เอ่อ ด้วยความที่มันเป็นของทอดแบบนี้เนาะ ยิ่งเป็นปูอัดด้วยเด็กๆยิ่งชอบเลยนะคะ ทำไว้เป็นของว่างให้เด็กๆรับประทานเนี่ยรับรองเลยว่าเด็กๆรับประทานจนหมดแน่นอน แล้วก็ถ้าอยากเพิ่มสารอาหารเพิ่มประโยชน์ก็ใส่ หอมใหญ่เข้าไปหรือว่าใส่พวกข้าวโพดหรือว่าผักต่างๆ ลงไปในโคร็อกเกะของเราได้เลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะเก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ